นะคะ คราวนี้ครูมีโจทย์ใหม่เข้ามาเพิ่มนะคะ จะเป็นโปรแกรมสูตรคูณนะคะเป็นโปรแกรมสูตรคูณโดยใช้ ฟังก์ชัน for นะคะ อันดับแรกนะคะนักเรียนก็ทำการเขียนประกาศ ไฟล์ส่วนหัวของโปรแกรมนะคะ เมื่อนักเรียนทำการประกาศไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมแล้วก็เขียน เป็นโปรแกรมแล้วก็ปีกกาเปิดปิดเรียบร้อยนะคะคราวนี้ทำการประกาศตัวแปรก่อน ครูจะทำการเขียนโปรแกรมนะคะนี่ที่นี้เป็นโปรแกรมแม่สูตรคูณนะคะ โดยนะคะจะเป็นแม่สูตรคูณแบบแม่สองก่อนนะคะแม่สองนะคะ อันดับแรกนะคะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า a นะคะโดยกำหนดอยู่ในรูปของ int a ก็คือ อยู่ในรูปของจำนวนเต็มนะคะ จากนั้นฟังก์ชัน for นะคะ อ๋อเดี๋ยวครูขอเพิ่มหัวข้อนิดหนึ่งนะคะให้รู้ว่าตอนนี้เป็นในส่วนของโปรแกรม สูตรคูณนะคะ ถ้ามี backslash n นะคะแสดงว่าเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเมื่อโชว์บรรทัดนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นจะใช้เป็นฟังก์ชัน for นะคะ นักเรียนลองมาดูฟังก์ชันของฟังก์ชัน for นะคะ ตัวแรก initialization นะคะ คือการกำหนดเริ่มต้นนะคะ ก็คือกำหนดให้ a มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ จากนั้น condition ก็คือเงื่อนไข a น้อยกว่าเท่ากับ สิบสอง นะคะ จากนั้นเป็นการ increment นะคะ แบบ prefix นะคะ prefix increment นะคะ สังเกตว่าตอนนี้ a มีค่าเท่ากับหนึ่ง a น้อยกว่าเท่ากับ สิบสอง เป็นจริงถูกไหมคะ เมื่อเป็นจริงนะคะ จะกลับมาทำในส่วนของ statement ภายในปีกาเปิดปิดของฟังก์ชัน for นะคะ จะโชว์ข้อความที่ชื่อว่านะคะสองคูณเปอร์เซ็นต์ d เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นะคะ เปอร์เซ็นต์ d ตัวแรกนะคะ จะนำค่าของ a ณ ปัจจุบัน ค่าของ a ปัจจุบันก็คือหนึ่ง สองคูณหนึ่งเท่ากับค่าเปอร์เซ็นต์ d ตัวหลังนะคะ ก็คือสองคูณ a ก็คือสองคูณหนึ่งนะคะ ก็จำดึงมาใส่นะคะ สองคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสองถูกไหมคะ จากนั้นค่าของ a นะคะ จะทำการเพิ่มค่าหนึ่ง หนึ่งนะคะ กลายเป็นสอง ตรวจสอบเงื่อนไขนะคะสองน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงถูกไหมคะ ก็จะมาโชว์ข้อความนะคะว่า จะสังเกตว่าโชว์โดยการขึ้นบรรทัดใหม่เนื่องจากเรามี backslash n ตรงนี้นะคะสองคูณสองมีค่าเท่ากับสี่ถูกไหมคะ จากนั้นเพิ่มค่าสองของ a อีกหนึ่งกลายเป็นสามนะคะ a น้อยกว่าเท่ากับสิบสอง สามน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงนะคะ จะแสดงข้อความนะคะบรรทัดบรรทัดถัดไปนะคะคือสองคูณสามเท่ากับหกนะคะ จากนั้นเพิ่มค่าของสามอีกหนึ่งกลายเป็นสี่ สี่น้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงนะคะ ก็คือจะแสดงข้อความว่าสองคูณสี่เท่ากับแปดนะคะสี่เพิ่มค่าอีกหนึ่งกลายเป็นห้าค่าของ a มีค่าเท่ากับห้านะคะห้าน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงนะคะ แสดงข้อความที่ชื่อว่าสองคูณห้าเท่ากับสิบนะคะ จากนั้นเพิ่มค่าห้าอีกหนึ่งนะคะ กลายเป็นหก a มีค่าเท่ากับหก หกน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงนะคะ จะแสดงข้อความว่าสองคูณหกเท่ากับสิบสองนะคะ จากนั้นเพิ่มค่า a อีกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงนะคะสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะคะ จากนั้นเพิ่มค่าของ a อีกหนึ่ง เจ็ดเพิ่มค่าอีกหนึ่งกลายเป็นแปดนะคะแปดน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริง ก็จะโชว์ว่าสองคูณแปดเท่ากับสิบหกจากนั้นเพิ่มค่าของ a อีกหนึ่งนะคะ กลายเป็นเก้านะคะเก้าน้อยกว่าเท่ากับสิบสองนะคะ เป็นจริงนะคะ ถ้าเป็นจริงก็จะโชว์เพิ่มอีกสองคูณเก้านะคะ เท่ากับสิบแปด เพิ่มค่าของ a อีกหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบน้อยกว่าเท่ากับสิบสองนะคะ เป็นจริงก็จะโชว์ข้อความว่าสองคูณสิบเท่ากับยี่สิบ เพิ่มค่าของ a อีกหนึ่งนะคะสิบเพิ่มอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดน้อยกว่าเท่ากับสิบสองนะคะ ก็จะแสดงข้อความที่ชื่อว่าสองคูณสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสองนะคะจากนั้นเพิ่มค่าของ a อีกหนึ่งกลายเป็นสิบสอง สิบสองน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นจริงถูกไหมคะเมื่อเป็นจริงจะแสดงข้อความที่ชื่อว่า สองคูณสิบสองเท่ากับสิบสี่ เพิ่มค่าของ a อีกหนึ่งตอนนี้เรายังไม่จบการทำงานนะคะต้องเพิ่มค่าก่อน สิบสองเพิ่มอีกหนึ่งกลายเป็นสิบสามนำมาตรวจสอบเงื่อนไขก็คือ สิบสามน้อยกว่าเท่ากับสิบสองเป็นเท็จถูกไหมคะเมื่อเป็นเท็จจะจบการทำงานของฟังก์ชัน for นะคะ คราวนี้เราทำการเซฟเปลี่ยนชื่อโปรแกรมก่อนนะคะ กด alternate F นะคะ เลือก save นะคะ ให้ตั้งชื่อใหม่นะคะกลายเป็น ซี เอส นะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะคะ ซี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เมื่อเราตั้งการ ตั้งชื่อใหม่แล้วนะคะหรือเซฟเรียบร้อยแล้วทำการรันโปรแกรม compile โปรแกรมนะคะขอโทษด้วยทำการ compile โปรแกรมนะคะ โดยการกด alternate เอฟ เก้า นะคะสังเกตว่าณปัจจุบันขึ้น error แสดงว่ามีการผิดพลาดต้องกลับไปเช็คโปรแกรมนะคะ ด้านล่างนะคะจะได้บ่งบอกไว้นะคะบอกว่า โปรแกรมที่ชื่อว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะคะ บรรทัดนะคะสังเกตบรรทัดที่สองนะคะ directive ของ include ตรงนี้นะคะครูได้ตกในส่วนของตัว D นะคะเมื่อครูพิมพ์ตัว D ตกนะคะ ก็คือจะขึ้นฟ้องทำการกด enter หนึ่งครั้งนะคะ มาใส่ตัว D ในบรรทัดที่สองหลัง include นะคะทำการ compile ใหม่นะคะ สังเกตว่าเมื่อ compile ใหม่นะคะก็คือจะไม่มีปัญหานะคะการ compile ผ่านนะคะ จากนั้นทำการรันโปรแกรมนะคะกด alternate เอฟ เก้า ขอโทษค่ะ control เอฟ เก้า นะคะ สังเกตว่าจะขึ้นนะคะข้อความนะคะอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะบรรทัดแรกก็คือสูตรคูณนะคะจากนั้นก็จะขึ้นไล่ตั้งแต่ a มีค่าเป็นหนึ่งนะคะจนกระทั่ง a มีค่าเป็นสิบสองนะคะผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างที่บอกก็คือสองคูณหนึ่งเท่ากับสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ สองคูณสามเท่ากับหก สองคูณสี่เท่ากับแปด สองคูณห้าเท่ากับสิบ สองคูณหกเท่ากับสิบสอง สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สองคูณแปดเท่ากับสิบหก สองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด สองคูณสิบเท่ากับยี่สิบ สองคูณสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสอง สองคูณสิบสองเท่ากับยี่สิบสี่ นะคะตรงนี้ก็คือผลลัพธ์จะเป็น นะคะตามนี้นะคะ นอกจากในส่วนของโปรแกรมของสูตรคูณแล้วนะคะครูจะได้นำโจทย์มาอีกหนึ่งโจทย์นะคะ อันดับแรกนักเรียน เปิด นะคะ เปิดพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะคะจากนั้นทำการประกาศไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้คือเป็นการนะคะ ประกาศไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมนะคะ ในส่วนของ Standard Input Output นะคะ ก็คือใช้ฟังก์ชัน printf นะคะ ส่วน conio นะคะ ก็คือใช้เป็น clear screen นะคะ จากนั้นเราก็จะมีโปรแกรมหลักนะคะ ก็คือ void main void นะคะ ภายในปีกาเปิดปิดนะคะ โปรแกรมนี้นะคะครูจะใช้เป็นฟังก์ชัน for เช่นเดิมนะคะ แต่รูปแบบของโจทย์นี้นะคะ ก็คือบอกว่าให้แสดงนะคะ วนแสดงค่าของตัวอักษร A ถึง Z ออกทางหน้าจอนะคะ A ถึง Z นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะตั้งนะคะ ตั้งตัวแปรขึ้นมาก่อนอันดับแรกนะคะ ประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า letter นะคะ อยู่ในรูปของชานะคะ ก็คือเป็นอักขระนะคะ หรือตัวอักษรหนึ่งตัวนะคะ ที่ชื่อว่า character จากนั้นนะคะ จะทำการนะคะ ใช้ฟังก์ชัน for นะคะ ถ้าเราใช้เป็นอักขระนะคะ ต้องมีฟันหนูนะคะ ครอบอักขระนั้นๆด้วยนะคะ letter น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ค่าของ z นะคะ letter บวกบวก นักเรียนลองสังเกตในฟังก์ชัน for นะคะ for นะคะ รูปแบบของ for ก็คือ for initialization condition increment or decrement นะคะ initialization ก็คือเป็นค่าเริ่มต้น ในที่นี้ได้เริ่มต้นว่า letter มีค่าเท่ากับ a ก็คืออักษร a ตัวพิมพ์เล็กนะคะ condition เงื่อนไข letter น้อยกว่าเท่ากับ z นะคะ letter ในที่นี้นะคะ เริ่มต้นก็คือ a นะคะ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ z จากนั้น letter บวกบวกก็คือเป็นแบบ postfix แบบ increment นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มค่าทีหลังจากการทำงานนะคะ สังเกตว่าถ้าเป็นเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ เราก็จะแสดงข้อความของตัวอักขระของ letter นะคะ ก็คืออยู่ในรูปของฟังก์ชัน printf นะคะ ก็คือ percent c letter นะคะ ตรงนี้ครูลืมตกนะคะ ตกในส่วนของวงเล็บปิดนะคะ สังเกตว่าตรงนี้ครูไม่ได้ใส่เป็น backslash n นะคะ เพราะฉะนั้นผลรันก็จะขึ้นบรรทัดบรรทัดเดียวกันนะคะ ติดกันไปนะคะ ก็คือเวลาเรารันนะคะ เวลาเราตรวจสอบเงื่อนไขก็คือว่า A นะคะ มาตรวจสอบในส่วนของ condition ได้เลย letter น้อยกว่าเท่ากับ Z นะคะ คือ A น้อยกว่าเท่ากับ Z ถ้าเป็นจริงนะคะ ก็จะโชว์ข้อความ A นะคะ จากนั้นเพิ่มค่าของ A หนึ่ง ก็กลายเป็นค่าของตัวอักษรตัว B B ก็ยังน้อยกว่า Z ถูกไหมคะ เราก็จะโชว์ข้อความของตัว B เพิ่มค่าอีกหนึ่งก็กลายเป็นตัว C นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งตัว Z นะคะ เมื่อมีค่าเป็น Z ยังเป็นเท่ากับอยู่ถูกไหมคะ จากนั้นก็จะเป็นตัว A พิมพ์ใหญ่ถูกไหมคะ เมื่อเป็น A พิมพ์ใหญ่ก็จะมากกว่าและก็จะเป็นเท็จก็จบการทำงานนะคะ นักเรียนทำการเซฟโปรแกรมได้เลยนะคะ ให้เซฟว่า ซี เอส นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ซี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ สังเกตว่าชื่อของโปรแกรมนะคะ จะเปลี่ยนไปตามนี้นะคะ ก็คือ ซี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ เมื่อนักเรียนทำการเขียนโปรแกรมแล้วก็เซฟเรียบร้อยนะคะ คราวนี้จะทำการ compile นะคะ ตรวจสอบว่าเรามีการเขียนตรงไหนผิดพลาด ผิดรูปแบบของฟังก์ชันภาษา C บ้างนะคะ Alternate เอฟ เก้า ได้เลยนะคะ สังเกตว่าขึ้น success นะคะ ก็คือการ compile ผ่านนะคะ ถูกต้องตามกฎหรือหลักไวยากรณ์ของภาษา C นะคะ จากนั้นทำการรันโปรแกรมนะคะ คือ Ctrl เอฟ เก้า นะคะ สังเกตว่าก็จะโชว์อักษรนะคะ A B C D E F ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง Z นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะทำให้อยู่ในรูปของเป็นบรรทัดแนวตั้งนะคะ อันนี้คืออยู่ในรูปของบรรทัดแนวนอนนะคะ เราก็แค่เพิ่มไปในส่วนของ printf นะคะ นะคะ ก็เพิ่มในส่วนของ printf นะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของ comma เครื่องหมายคำพูดนะคะ ใส่เป็น backslash n เข้าไปนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ c backslash n นะคะ ตรงนี้นะคะ ทำการ compile อีกหนึ่งครั้งนะคะ compile ผ่านทำการรันนะคะ สังเกตว่าผลรันนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในรูปของแนวตั้งถูกไหมคะ อันนี้เราไม่ได้กำหนดนะคะ ไม่ได้กำหนดโดยใช้ฟังก์ชันของ go to x y ไม่ได้ไม่ได้กำหนดในเรื่องของตำแหน่งของคอลัมน์นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยก็คือจะอยู่ชิดซ้ายนะคะของหน้าจอนะคะ สังเกตว่า ในเรื่องของโปรแกรมของฟังก์ชันนะคะเราสามารถที่จะ ผลรันต้องการอย่างไรนะคะเราก็มาปรับเปลี่ยนในส่วนของผลรันนั้นได้ตามที่ต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่า ครูต้องการให้อยู่บรรทัดเดียวกันโดยการมีการเว้นวรรคใช่ไหมคะมีการเว้นวรรคไม่ให้ติดกันเหมือนตัวอย่างแรกมันมันมีการติดกันถูกไหมคะ เราก็แค่ เว้นวรรคนะคะเว้นวรรคข้างหน้าตรงเปอร์เซ็นต์ C แค่นั้นเองนะคะ หรือด้านหลังก็ได้เว้นวรรคหน้าและหลังนะคะลองทำการ compile ใหม่นะคะแล้วแล้วลองดูผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไรนะคะ สังเกตว่า เห็นไหมคะ A B C D E นะคะตั้งแต่อักษร A ถึง Z นะคะ ก็คือจะมีการเว้นวรรคกันนะคะระหว่างหน้าและหลังนะคะก็จะทำให้เรามองผลลัพธ์เนี้ยง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะผลลัพธ์หรือผลลัพธ์นั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เขียนนะคะ เป็นคนกำหนดขึ้นมาเองว่าต้องการให้อยู่ในรูปแบบใดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนในส่วนของฟังก์ชันในการวนรอบนะคะในเรื่องของฟังก์ชัน for ฟังก์ชัน while ฟังก์ชัน while นะคะฟังก์ชัน for นะคะนักเรียนก็คือกลับไปทบทวนรูปแบบนะคะ อาจจะมีการสับสนสักเล็กน้อยนะคะ สังเกตว่าฟังก์ชัน for นั้นก็จะมีรูปแบบว่า for initialization semicolon นะคะ condition semicolon และตามด้วย increment หรือ decrement นะคะสังเกตว่า initialization นั้นก็คือเป็นการเริ่มต้นค่าให้กับตัวแปรนะคะถัดมา condition ก็คือเป็นการกำหนดเงื่อนไขให้กับตัวแปรนะคะ แล้วก็ increment หรือหรือ decrement นั้นก็คือเป็นการเพิ่มค่าหรือลดค่าให้กับตัวแปรขึ้นอยู่กับ ผลลัพธ์หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะส่วนฟังก์ชัน while นะคะรูปแบบของฟังก์ชัน while ก็คือ while condition นะคะแล้วก็ตามด้วย statement ข้างในนะคะถ้าเกิดเมื่อใดทั้งฟังก์ชัน while แล้วก็ฟังก์ชัน for เนี่ยเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ ก็จะหลุดจาก statement ที่อยู่ภายในฟังก์ชัน นะคะฟังก์ชันของทั้ง while แล้วก็ ฟังก์ชัน for นะคะไปทำหลังปีกกานะคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเรียนในส่วนของฟังก์ชัน do while นะคะฟังก์ชัน do while นั้นก็คล้ายๆกับฟังก์ชัน while นะคะแต่เป็นการทำงานก่อนถึงค่อยตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ นักเรียนก็เตรียมนะคะเตรียมโปรแกรมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ฝึกพิมพ์นะคะสำหรับคนที่พิมพ์ช้าก็ฝึกพิมพ์ให้คล่องขึ้นนะคะเพราะว่าโปรแกรมของเราก็จะเป็นในเรื่องของภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ